สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองบัวน้อยตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู กับห้อยกล้วยนะครับ พี่น้องเพิ่นจะเปิดพ่อพันธุ์สวยๆจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามห้อยกล้วยกันได้เลยครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวได้ครับ
ครับครับ เอ่อ ห้อยกวยครับที่หนองบัวน้อยตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหาครับ
ครับเอามาเปิดพ่อพันธุ์บ่ครับ
เปิด พ่อพันธุ์ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสองศูนย์สองหก
ศูนย์
สองห้าเจ็ดสี่ครับ
ครับอัน อันนี้เพิ่นเป็นสายใดครับนี่
สายเก้าเจริญครับ ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญมีใบมีเอกสารบ่ครับ
นี่ครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
นะครับ มีใบมีเอกสารนะครับ พี่น้อง ลูกเก้าเจริญนะครับ
ครับ
อ่าอายุได้จักปีแล้วครับนี่
อายุได้สองปีปลายครับยังฮอดสามปีครับ
สอง สองปีปลายเนาะ
ครับ
สองปีกว่าส่วนสูงเท่าไหร่ครับนี่
ส่วนสูง เหยียบร้อยหกสิบครับร้อยหกสิบพุ่นละ
เหยียบ เหยียบร้อยหกสิบเนาะนะครับ
ครับ
พี่น้องเบิ่ง
ผมสูงหกร้อยหก หกสิบห้า
ครับ
สงสัยจะหกสิบแล้วครับ
อ่าจะสูงแปดร้อยหกสิบเนาะ
ครับ
นะครับ พี่น้องเบิ่งข้อหนาๆใหญ่ๆนะครับ แข้งขาเล็บนะครับ พี่น้องเล็บ
เล็บงามครับเล็บ
โอ้เล็บงามนะครับ พี่น้องเล็บนะครับ มีกำไลหน้าหลังนะครับ พี่น้อง อ่าลำโตนะครับ พี่น้องโอ้ใหญ่หนาข้อหนาๆใหญ่ๆนะครับอ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทครับ
เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ พี่น้องเบิ่งลำโตนะครับ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้เนาะนะครับ พี่น้องเบิ่งไทย เบิ่งไทยเบิ่งลำโตแข้งขานะครับ พี่น้อง อ่าเบิ่งเงาหางนะครับ เงาหางใหญ่ๆเพิ่นเพิ่งอาบน้ำนะครับ หางเป็นพั่วดีอยู่ครับ พี่น้องเบิ่งไข่เสมอนะครับ พี่น้อง โอ้ท่ายใหญ่ดีนะครับ พี่น้องยกดีผู้มองหาอยากได้เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มนะครับ พี่น้อง
หูครับชี้ได้น้ำครับตัวนี้
เบิ่ง หูเนาะชี้ได้พร้อมนะครับ
ชี้ได้เลยครับลูกหลานชี้ได้เลย
ครับหูชี้ได้นะครับพี่น้อง
หูชี้ได้สบายครับ
นะครับเบิ่งเอานะครับ
เด็กน้อยเด็กเล็กบ่มีดื้อครับ
เอา นะครับยางอ้อมจับบัดนะครับ ยาง เด้ ยาง อ้อม ยางให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมนะครับ พี่น้องเบิ่งลำตัว โอ้นะครับเอายางมาพี่บัดนี้ ยางเอาหนามานะครับทายางทาเดินนะครับ เบิ่งหน้าเขานะครับ พี่น้องเอา มาเบิ่ง เขานะครับเบิ่งเอาหยุด หยุดนะครับเบิ่งกระดานเขาก่อนนะครับเบิ่งพี่น้อง
กระดานเขาใหญ่ครับ
โอ้เบิ่งเอาก้มลงจะบาดเนี่ย กระดานเขาใหญ่นะครับ พี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ชัดเจน มีอ่องข้อ สองอ่องนะครับ พี่น้องเอื้อบักเผาใหญ่ๆนะครับ พร้อมผสมได้เนาะ
ผสมได้ครับ
ผสมได้นะครับพี่น้อง
ถ้ามีกล้วยแม่มาผสมก็ได้ครับ
ครับผสมครั้งละเท่าไหร่นอน
ผสมครั้งละพันบาทครับ
พันหนึ่งพันบาทเนาะ
หนึ่งพันบาทครับโดยแกไม่เองครับ
หนึ่ง แกมาเองนะครับ พี่น้อง
ถ้า ไปเอาก็ต้องพันหาครับ
ครับถ้าให้
คารถคาร่าเนาะ
ถ้าไปแกเอามาผสมพันหาเนาะ
ครับผม
นะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับข้อตันๆหนาๆนะครับ อันราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับพี่น้อง
ครับ นี่คือราคาเปิดไว้
ครับราคาเปิดราคาห้อง
ครับ
ต่อกันเข้ามานะครับ พี่น้อง เอาเบิ่งเอานะครับ พี่น้องเบิ่ง ถ่ายเบิ่งเงาหาง
ถ่ายงามเงาหางดีครับ
นะครับ เอาฝากเบอร์โทรไปอีกนะครับ
เบอร์โทรกับศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
สองห้าเจ็ดสี่
สองห้าเจ็ดสี่นะครับ
ครับห้อยกล้วยน้องมาน้อยครับ
ห้อยกล้วยน้องมาน้อยนะครับ พี่น้อง เบิ่งเอานะครับ พี่น้อง พ่อพันธุ์สวยๆงามๆนะครับไปประจำคอกประจำฟาร์ม เห็นแล้วโทรเข้ามานะครับ พี่น้อง ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายทิตนำในเด้อครับ พี่น้องสุดท้ายนี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ